สวัสดีค่ะ ช่องแม่บ้านติดเกมนะคะ วันนี้เราก็อยู่กับ Black Desert Online กับคลิปวันนี้นะคะ นั่นก็คือการสปอย โอเอซิส เวอร์ชัน2 นะคะ ว้าวเย้ hooray ก่อนอื่นเลยขออนุญาตขอบคุณสมาชิกช่องแม่บ้านติดเกมนะคะ ที่ทำการสนับสนุนช่องแม่บ้านแล้วก็ขอขอบคุณผู้ดูในทุกๆช่องทางด้วยนะคะ เอาล่ะแม่บ้านไปส่องเว็บเกาหลีมานะคะ แล้วแม่บ้านก็กด Google Translate นั่นเองนะคะ เดี๋ยวเรามาดูสปอย โอเอซิส เวอร์ชัน2 กันหน่อยนะคะ ว่ามีอะไรให้เราบ้างนะคะ ว่ามีอะไรใหม่ๆ หรือว่าจะดีขึ้นกว่าเดิมยังไงนะคะ ถ้าพร้อมแล้วปะไปเลยฟิว เอาละค่ะ ขอเชิญพบกับ โอเอซิส เวอร์ชัน2 นะคะ ข้อมูลตรงส่วนนี้คือมาจากหน้าเว็บเกาหลีโดยตรงนะคะ โดยเขาประกาศมาวันที่ 24 พฤศจิกายน 2564 เด้อ โดยที่แม่บ้านกด Google Translate ออกมานะคะ เป็นภาษาอังกฤษตามนี้เนาะอ่ะโอเค เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าเขาใช้คำว่า PC Room Benefit Guild แต่แม่บ้าน เอ้ย ไกด์นะคะ แม่บ้านขออนุญาตเรียกว่า โอเอซิส เวอร์ชัน2 ละกันนะคะ แต่เดี๋ยวมันเข้าเซิร์ฟไทยมันจะเรียกว่าอะไร เดี๋ยวเราค่อยว่ากันเนาะ อ่ะ เรามาดูกันดีกว่า ขั้นต้นเนี่ย โอ้โห ดูแบบ เฮ้ย อะไร มีอะไรแบบแปลกๆมากเลยเนาะ อ่ะ อันแรกเลยนะคะ ก็คือจะมี NPC Single Viano โผล่มานั่นเองนะคะ ก็คือ NPC ตัวใหม่ที่จะให้เราสามารถซื้อของได้ โดย NPC ตัวนี้จะอยู่ที่หมู่บ้านเวเรียไฮเดลคาเปออันทีโนวานะคะ แล้วก็ อยู่ตามเมืองใหญ่ๆนั่นแหละ บาเลนเซีย กรานา เดเวนคูโดดาเซีย อะไรอย่างเงี้ยก็มีนะคะ นี่แล้วก็ของนะคะ สิ่งที่เราจะซื้อกับนางได้ก็คือ อันนี้ไม่แน่ใจว่ามันหมายถึงอะไรนะคะ ทุกคน แต่ว่าจะเป็นของบอสนั่นแหละ แต่ว่าไม่รู้ว่าเป็นขั้นไหนนะคะ เพราะว่าราคา1 silver ทุกอย่างเลยนะคะ ดีงามมากๆ แล้วก็นี่ทุกคน map กลับมาแล้วนะคะ แล้วก็มีขวดยาม่วงๆด้วย อันนี้คือขวดยาอะไรก็ไม่รู้นะคะ แล้วก็มียาให้เราด้วยทุกคน โอ้ ยา1 silver แต่น่าจะเป็นขวดใหญ่สุดนะ ดูจากรูป แล้วก็อาหารคอนนะคะ กลับมาแล้ว <laughs> ดีใจกับทุกคนด้วยนะคะ แล้วก็มีชุด อันนี้น่าจะเป็นชุดแฟร์นะ ดูจากกล่องนะคะ ก็คือ Premium Weapon Costume Set 1 วันนะคะ ก็เป็นชุดแฟร์ โอ้ น่าจะเป็นชุดแฟร์ชุดอเวนะคะ ถ้าให้เดา แล้วก็แซ่มามาโนดเช่า ก็คือขอเรียกว่าเช่าแล้วกันเนาะ แบบเช่าชุด1วัน เช่าแซ่มาโนด1วันนะคะ โดยประมาณ แล้วก็อันนี้คืออะไรไม่แน่ใจนะ แต่ว่ามันเป็น เดอะมีฮา Living Toolbox นะคะ ถ้าใครรู้ก็คืออะไรมาบอกกันด้วยเนาะ แล้วก็เนี่ยเห็นไหม สามารถเช่าได้1ครั้งต่อ1ตระกูลนะคะ แล้วก็จะรีเซ็ตทุกวันเที่ยงคืนนะคะ สำหรับแซ่ม้ามาโนดตัวนี้นะคะ ก็คือเช่าได้แค่ ตระกูลละ1ครั้งอะแหละ เพราะเขาใช้คำว่า per family เนาะไม่ใช่ per character นะคะ อันนี้ก็เช่นเดียวกันนะคะ สามารถเช่าได้ตระกูลละ1ครั้งเท่านั้นนะคะ reset ทุกวันเที่ยงคืน อ่ะฮะแล้วก็มีอันนี้ด้วย อันนี้คืออะไรเนี่ยลืมแล้วเนี่ย แล้วก็มีอันนี้มานี Fuel Box ด้วยนะคะ ราคา 9 ล้านนะคะ โอเค ก็ถือว่าดีงามมากๆเลยปรบมืออ่ะต่อไป มีเรื่องของ quest ด้วยนะคะ ลงสนามรบแดง มี quest เพิ่มเข้ามานะ อันนี้คิดว่าน่าจะเป็นเพจ quest ที่เพิ่ม quest ที่เพิ่มเข้ามานั่นแหละ ก็คือจะได้รับ2 gold bar 100G 2 gold bar 100G นี่คือเท่าไหร่ 10M ปะก็รวมเป็น 20M หรือเปล่าแม่บ้านจำไม่ได้สักทีว่าไอ้ gold bar ตรงนี้คือเท่าไหร่อ่ะ ก็คือ เขาบอกว่า quest นี้ก็คือรับได้หลังจากเสร็จไอ้ quest Victory in the Red River Field แล้วนะฮะ ประมาณนี้นะคะ ก็คือมี quest เพิ่มเข้ามาเป็นว่าลงสนามรบแดงก็จะได้เงินเพิ่มนะคะ แล้วก็ได้หินคอนด้วย2อันนะ โอเค แล้วก็อันนี้ Faster with Copper Accessory อ๋อ อันนี้น่าจะเป็นเกี่ยวกับว่า ประดับ V นั่นเองนะคะ เขาใช้คำว่า faster ก็น่าจะหมายถึงว่า มีโอกาสให้เราทำได้เร็วขึ้นใช่ไหม แต่อันนี้มันก็ยังเป็น2เหมือนเดิมเลยนะเนี่ย แล้วมันจะเกี่ยวอะไรกับ โอเอซิส แล้วเนี่ย หรือว่าอันนี้เขาพูดถึงคนที่ยังไม่รู้ ถ้าใครอยากรู้ว่า ประดับ V ตอนนี้นะคะทำยังไงอะไรยังไงก็สามารถเดี๋ยวแม่บ้านคือคลิปไว้ให้ตรงมุมขวาบนแล้วกันนะคะสำหรับผู้เล่นใหม่เนาะก็เผื่อใครแบบยังไม่รู้เรื่องเลยว่าเฮ้ยมันมีการวิธีการทำแบบนี้อยู่ได้ประดับ V ฟรี1ชิ้นนะคะ ก็ดูตรงมุมขวาบนได้เลยนะจ๊ะ โอเค ต่อไป อันนี้ก็คือกล่อง <laughs> กล่องเหมือนเดิมเลยนะคะตอนนี้เปลี่ยนชื่อเป็นกล่อง Starbucks ขอเรียกว่ากล่อง Starbucks แล้วกันก็ออนไลน์ครบ 60 นาทีเหมือนเดิมนะคะ เหมือนกล่อง โอเอซิส อันเก่าเลย แต่มันเปลี่ยนเป็นกล่อง Star นี่มันน่าจะเปลี่ยนชื่อเนาะ แต่อันนี้เหมือนเราจำได้กันอยู่แล้วปะ ภายในกล่อง Starbucks นะคะ เดี๋ยวขออนุญาตดูเพิ่ม โอเค ก็น่าจะรวมกันเป็นกล่องใหญ่ได้อีกเช่นเดียวกันนะคะ จากรอบนี้นะคะ มันเป็นกล่องทองก่อนแล้วมันจะเป็นกล่องฟ้า <laughs> คืออะไร สลับกันเฉย โอเค ก็ภายในกล่องนะคะ น่าจะมีโอกาสได้เหรียญ star แม่บ้านขอเรียกเหรียญดวงดาวเนาะ เอาเหรียญดวงดาว3เหรียญเนี่ยไปแลกเป็นผงวิญญาณโบราณอันนี้ได้นะคะ10อัน แล้วก็มีให้เลือกอีก มีของให้เลือกอีกนะคะ5เหรียญแลกเป็นอันนี้ แล้วก็ประมาณ20เหรียญแลกเป็นของ Awake มาได้10ชิ้น50เหรียญแลกเฟลสแต็ก50นะคะ แล้วก็100เหรียญแลกคอน150 100เหรียญดวงดาวนะคะ แลก ห่อสุ่มหินคาพาร์ท50ถึง100เลยนะคะ โอเค ก็ประมาณนี้นะคะคร่าวๆส่วนอันนี้คืออะไรนะลืมแล้วเนี่ย ถ้าจำไม่ผิดมันเป็นของเราสามารถเอา 50 เหรียญดวงดาวตัวนี้นะคะ Star Seal มาแลกของทำ option ประดับได้นะคะ อันนี้ถ้าเกิดแม่บ้านจำไม่ผิดนะ รู้สึกว่าน่าจะใช่นะ มันติดอยู่ในหัว <laughs> รู้สึกว่าจะใช่ สามารถ ทำได้1 quest ต่อ Family นะคะ ก็คือสามารถแลกได้แค่ครั้งเดียวนะ อันเนี้ยก็คือเลือกได้อย่างใดอย่างหนึ่งนะ ใน 1 4 อย่างเนี้ยนะคะ แล้วก็นั่นแหละ ก็คือเลือกได้แค่อันเดียวเนาะสำหรับแลกของไปทำ option ประดับนะคะ ต่อไปนะคะเป็นเรื่องของสัตว์เลี้ยงนะคะ คือเขาจะให้เราสามารถเช่าสัตว์เลี้ยงได้ทั้งหมด 5 ตัว tier 4 นะคะโอ้ก็ดีนะสำหรับผู้เล่นใหม่โดยสัตว์เลี้ยงที่จะเช่าได้เนี่ยนะคะ ในรายชื่อก็คือมีน้องหมานะคะ มีแพนด้า แพนด้าอันนี้น่าจะเป็นแพนด้าแดงนะคะจำไม่ผิดอันนี้น่าจะเป็นแพนด้าตัวสีดำแล้วก็หมีขั้วโลกจิ้งจอกทะเลทรายกริฟฟอนนะคะ แล้วก็ น้องไข่มังกรนะคะ หน้าตาแบบนี้เลยน้องไข่มังกรตัวนี้ แล้วก็เหยี่ยวนะคะ แล้วก็อันนี้คือเม่นนะ อันนี้แม่บ้านออกเสียงไม่ถูกนะแต่ว่ามันคือเม่นนะแม่บ้านจำได้แล้วก็แมวนะคะ ก็คือนั่นแหละผู้เล่นใหม่ ไม่ต้องผู้เล่นใหม่คือทุกคนสามารถไปเช่าสัตว์เลี้ยง tier 4ได้นะคะ โอ้สุดยอด ถือว่าดีงามนะคะ แต่ว่าจะอยู่กี่วันอะไรยังไงยังไม่มีรายละเอียดนะคะ แต่ว่าเขาใช้คำว่าสามารถเช่าได้นะคะ ก็คือเช่าได้ทั้งหมด5ตัว4 5ตัวเลย แล้วก็ได้ tier 4ด้วยนะคะ ดีนะดีนะเผื่อแบบบางคนแบบฉันยังไม่ได้ทำอะไรเงี้ยพอถูกใจใช่เลยก็ค่อยแบบทำซื้อสัตว์เลี้ยงอะไรเงี้ยเนาะ โอเค ต่อไปนะคะ จะเป็น benefit เรื่องอะไรเนี่ย เขาบอกว่าสามารถ exchange mate แล้วก็ warehouse mate ก็คือเหมือนเราน่าจะสามารถ อันนี้ไม่รู้ว่าเช่าหรือยังไงนะ แต่ว่าน่าจะเหมือนกับเรียก maid แล้วก็เรียก maid คลังกับตลาดซื้อขายได้ทั้งหมด 2 ตัวรวมกันเป็น 4 ตัวนะคะ ซึ่งเขาบอกว่าให้เราไปหา NPC Depasto นะคะ ที่ อยู่ตรงไหนก็ไม่รู้ <laughs> อ๋อ เขาบอกว่าอยู่ทุกที่เลยนะ ทั้งเวเรียไฮเดล คาพิออน ทีโนวา บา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  เพราะว่า NPC ตัวนี้จะมี buff ให้เราด้วยนะคะ ซึ่งดูจาก buff คร่าวๆก็โอเคเลยแบบได้น้ำหนักเพิ่ม 300 มี item drop rate 30% คูณ EXP 20% โอ้โห ดีงามมากๆเลยนะคะเพราะฉะนั้นอย่าลืมไปหา NPC ก็แล้วกันเนาะ โอเคโอเคแล้วก็อย่างสุดท้ายเลยนะคะก็คือเจ้ากิ้งก่าเย้แล้วก็จะมีบอสกิ้งก่ามาให้เราตีอีกแล้วนะคะแต่ไม่รู้จะมีกบด้วยหรือเปล่านะแต่ตามในรูปเนี่ยมีแต่กิ้งก่าเนาะ แต่เขาใช้คำว่า and เดี๋ยวเราไปดูกันว่ามันจะยังไงนะคะก็คือ ที่เห็นเนี่ยมีบอสกิ้งก่าแต่บอสกบจะกลับมาหรือเปล่าไม่รู้แต่ว่า เขาใช้คำว่า Defeat Falcon Chief Titium and Sonic Seal ขับทันก็เลยไม่รู้ว่ามันจะแบบมามัดรวมกันอยู่ในใบเดียวหรือว่าแยกเป็น2ใบเหมือนเดิมหรือยังไงนะคะแต่ว่าเอาเป็นว่ามีบอสกิ้งก่าให้ตีเนาะของก็จะดีงามเหมือนเดิมเลยนะคะ ส่วน patch อันนี้จะเข้าวันไหนเนี่ยจากเท่าที่อ่านดูเขายังไม่ได้บอกวันชัดเจนนะคะแต่เขาแค่มา spoil ให้เรารู้เท่านั้นเองว่าอ้าวเขากำลังจะเอา โอเอซิสเวอร์ชัน2เข้ามานะคะ ส่วนมันจะเรียกว่าอะไรไม่รู้เหมือนกันเนาะแต่เขาใช้คำว่า PC ไม่ว่าน่าจะเรียกว่าใช้คำว่าแบบ star แบบอะไรสักอย่างหรือเปล่าอ่ะก็อันนี้ขอบอกไว้ก่อนนะคะว่ายังไม่สามารถบอกวันได้ว่าจะเข้าวันที่เท่าไหร่นะคะของเซิร์ฟไทยเนาะแต่เอาเป็นว่ามี โอเอซิส เวอร์ชัน2แน่นอนนะคะเพราะว่าอันนี้ก็ประกาศมาจากทางเว็บไซต์หลักของเกาหลีเลยนะคะโดยที่แม่บ้านกด Google Translate แปลมาก็ถือว่าดีงามแล้วก็ดีใจด้วยนะคะเพราะว่ามีอะไรใหม่ๆด้วยมีให้เช่าชุดแฟร์เช่าสัตว์เลี้ยงมี maid มี buff โอ้โหถือว่าโอเคมากเลยขอบคุณมากๆนะคะพี่เอาบีอันนี้โอเคทำดีขอชมก็เข้าไวๆแล้วกันนะเพราะว่าอยากได้แล้วตอนนี้อาหารคอนขัดแคลนมากๆเลยทุกคน เอาล่ะโอเคสำหรับวันนี้ก็ขออนุญาตลาไปก่อนนะคะถ้ายังไงทุกคนดีใจไหมหรือยังไงก็คอมเมนต์พูดคุยกันได้นะจ๊ะเอาล่ะขออนุญาตลาไปก่อนแล้วนะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่องแม่บ้านเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะและอย่าลืมกดกระดิ่งติ๊งๆเอาไว้ด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของแม่บ้านเนาะเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะบ๊ายบาย